สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาขอแนะนำวิธีการใช้เครื่องพ่นหมอกตัวนี้นะคะ CF เก้าร้อย ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็เทน้ำยาลงไปในขวดค่ะ ตอนนี้เราได้เติมไปแล้วนะคะ น้ำยา Drfog ค่ะ แล้วเราก็ใส่สายลงไปนะคะ จุ่มสายให้สุดค่ะ แล้วก็วางขวดไว้ตรงนี้นะคะ สวิตช์ไฟอยู่ด้านหลังนะคะ หนึ่งปุ่มสำหรับการวอร์มเครื่องนะคะ ถ้าเป็นสองปุ่มเนี่ยสำหรับการล้างเครื่องค่ะ ซึ่งเราจะไม่ใช้ตอนนี้นะคะ กดปุ่มหนึ่งนะคะ แล้วเราก็เสียบปลั๊กได้เลยค่ะ ทิ้งเครื่องไว้ประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ ส่วนน้ำยาที่ใช้เมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็เป็นตัวนี้ค่ะ น้ำยา Drfog ค่ะ เป็นน้ำยาฆ่าเชื้อที่มีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อแบคทีเรียและไวรัสสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ สร้างบรรยากาศให้หอมสะอาด นวัตกรรมใหม่ไวรัส Killing Technology จากประเทศเกาหลี ปลอดภัยกับทุกคนในครอบครัวค่ะ มีใบ certificate รับรองจาก เค ซี แอล และ เค ที อาร์ นะคะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ใช้พ่นฆ่าเชื้อในสายการบินและสนามบินอินชอน โรงเรียนและก็ร้านค้าค่ะ